สวัสดีค่ะ พบกับพี่พลอยและรายการรากแก้วเรนเจอร์นะคะ วันนี้ค่ะพี่พลอยจะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับเรื่องราวตอนใหม่ของเหล่าหนูๆค่ะ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้ค่อนข้างที่จะอลวนอลเวงกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามีคุณครูตัวใหม่นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ Let's go!
รากแก้วเรนเจอร์ ตอนคุณครูตัวใหม่
เดี๋ยวฉันไปเรียนก่อนนะ ทุกคนคะ เคยไหมคะ ที่เราอยากให้ใครสักคนหายไปจากโลกนี้ แต่พอเขาหายไปจริงๆ เราถึงรู้ว่าเขามีค่าสำหรับเราขนาดไหน และไม่มีใครมาทดแทนเขาได้เลย เรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นขึ้นที่โรงเรียนของหนู และหนูๆเหล่านั้นก็คือเพื่อนของหนูเอง ตัวที่นั่งหน้าท่าทางมั่นใจ ดูฉลาด เขาชื่อหนูพุก เป็นนักเรียนดีเด่นสอบได้ที่หนึ่งของห้องทุกปี ส่วนตัวทางซ้าย ชื่อ หนูเบิ้ม วันๆไม่ชอบทำอะไร นอกจากกินกับนอน ขี้เกียจตัวเป็นขน ส่วนผู้หญิงตัวนั้น ชื่อ หนูจี๊ด เปรี้ยวซ่าเอาแต่ใจ ชอบเที่ยว ร้องเพลงเต้นรำไม่สนใจเรียน ส่วนฉัน หนูลิง หนูธรรมดาธรรมดาที่หลงเข้ามาอยู่ในที่นี้ เรากำลังรอคุณครูจงรัก ครูที่ปรึกษาของชั้นเรียนเราอยู่
สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
คุณคร
ครับคุณครู
ครับคุณครู
เอาล่ะจ้ะทุกคนนั่งที่ให้เรียบร้อยนะ เราจะเริ่มเรียนกันแล้ว มีใครจำได้บ้างจ้าว่า คราวที่แล้วเราเรียนอะไรกันไปบ้าง ใช่แล้วล่ะจ้ะ และพูดถึงคราวที่แล้ว เอาล่ะ ไหน การบ้านที่สั่งไว้ เอามาให้ครูตรวจสิจ๊ะ
หนูจี๊ดกับหนูเบิ้มเขายังทำไม่เสร็จเลยครับ
หนูพุก
ของผมเสร็จแล้ว แต่หนูจี๊ดกับหนูเบิ้มสิครับ ไม่ได้เรื่องเลย
แล้วหนูริงล่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
งั้นหนูริงกับหนูพุก ช่วยสอนการบ้านให้หนูจี๊ดกับหนูเบิ้มด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ
แต่ห้ามให้ลอกนะ ถ้ายังทำการบ้านไม่เสร็จ ครูก็คงให้ไปพักไม่ได้
โอ้ ห้ามลอกด้วยอ่ะ
คุณครูชอบว่าพวกเราดื้อ ไม่มีระเบียบวินัย และไม่เชื่อฟังคำสอนของผู้ใหญ่ มันก็อาจจะจริง เพราะไม่ว่าคุณครูจงรักจะพูดจะสอนยังไง เราก็มักทำในสิ่งตรงข้ามเสมอ เพื่อนๆฉันไม่ชอบคุณครูจงรัก เพราะ ขี้บ่น เลิกเรียนตรงเวลา แถมชอบให้การบ้านเยอะ
อ๋อ ครูจงรักสั่งการบ้านเยอะอีกแล้ว แบบนี้เมื่อไหร่จะเสร็จสักที ยากก็ยาก เยอะก็เยอะ ว่ามา
ใช่ใช่ใช่หนูเบิ้มพูดถูก ฉันอยากไปเที่ยวจะตายอยู่แล้ว ถ้าการบ้านไม่เสร็จ ครูก็ไม่ให้ฉันไปแน่เลยอ่ะ
แล้วทำไมพวกเธอไม่ทำกันมาจากที่บ้านล่ะ มานั่งลอกกันแบบนี้จะมีประโยชน์อะไร ครูเขาก็อยากให้เราได้ทบทวนบทเรียน ทบทวนในสิ่งที่ครูสอนไป เราจะได้เข้าใจมันจริงๆ
โอ้ยเงียบไปเลยนะหนูริง ฉันฉลาดกว่าเธอฉันยังไม่พูดเลย ไม่เห็นต้องทบทวนก็เก่งได้
หนูพุกพูดถูก
หนูพุกพูดถูก
พวกเธอไม่ยอมฟังฉัน เดี๋ยวสักวันพวกเธอจะรู้สึก
ใช่ ฉันรู้สึกอยากให้ครูจงรัก หายไปจากโลกนี้จริงๆ
<laughs> เห็นด้วย ฉันจะได้นอนตื่นสายๆ ตื่นมาแล้วก็กิน กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน อุ้ยฟินฟิน แทนที่จะต้องมานั่งลอกการบ้านอยู่แบบเนี้ย
คุณครูจงรักคนเดียวไม่พอ ขอให้หนูริ่งหายไปด้วยเลยดีกว่า ขี้บ่นยังกับครูเลย
หนูพุกพูดถูก
หนูพุกพูดถูก <laughs>
ถ้าพวกเธอคิดกันแบบนี้ ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดด้วยแล้ว
อุ้ย งอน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 
งอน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 
อย่าไปสนใจเลย จะถึงเวลาส่งงานแล้ว เดี๋ยวพวกเธอก็ลอกการบ้านกันไม่ทันหรอก
จริงด้วย หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อยากไปแดนซ์ใจจะขาด
วันนั้นฉันนั่งรอหนูเบิ้มกับหนูจี๊ดลอกการบ้านจนเสร็จ แต่แล้วเรื่องวุ่นวายมันก็เริ่มต้นจากตรงนี้ล่ะค่ะ
นี่นี่นี่หนูเบิ้มนายดูดิว่าครูจ้งรักมาหรือยัง
หือ ได โอ้มาแล้วมาแล้ว เอากล่องอะไรมาด้วยก็ไม่รู้ กล่องใหญ่มาก ต้องเป็นกล่องขนมแน่ๆ แหม คุณครูจงรักจะน่ารักก็วันนี้ ที่เอาขนมมาแจกวันนี้นี่แหละ มาแล้วมาแล้ว
อ่ะฮึบ
เป็นยังไงจ๊ะ การบ้านเสร็จหรือยัง
ของผมเสร็จตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ของพวกเราก็เสร็จแล้ว
ของพวกเราก็เสร็จแล้ว
ดีมากจ้ะ
คุณครูครับ นี่กล่องอะไรเหรอครับ
กล่องขนมใช่ไหมครับครู
มันไม่ใช่กล่องขนมหรอกจ้ะ
<laughs>
แต่เป็นกล่องใส่ของส่วนตัวของครู ไม่ใช่เรื่องของเด็กๆนะ ไปนั่งประจำที่ก่อน เดี๋ยวขอครูจดการบ้านให้
คุณครูจงรัก คุณครูจงรัก
อะ
ขอเชิญพบที่ตึกอำนวยการค่ะ
จดกันไปก่อนนะเด็กๆ เดี๋ยวครูมา
คุณครูจงรัก
ใครสงสัยอะไรนึกไว้ก่อนนะ
คุณครูจงรัก ขอเชิญพบที่ตึกอำนวยการค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาถามครู
อ้าว
อ้อ
แล้วมันคืออะไรล่ะครับ
กล่องนี้ ห้ามเปิดเด็ดขาด เพราะถ้าเธอเปิดกล่องนี้ พวกเธอ อาจจะไม่ได้เจอกับครูอีก
คร
ครัับ
บ
ครูพูดแปลกๆ
แย่แล้วครับ ถ้าเปิดกล่องใบนี้ หนูๆจะไม่ได้เจอกับคุณครูจงรักอีกเลย เอาละสิ เอาละสิ หนูๆทั้งหลาย จะเปิดหรือไม่เปิด เจ้ากล่องใบนี้ จะนำพาหนูๆของเราไปเจออะไรอีกบ้าง แต่ที่รู้ๆคือ เรื่องนี้ทำให้ได้รู้ว่า การซื่อสัตย์ต่อตนเองในเรื่องง่ายๆ เช่น การทำการบ้านด้วยตัวเอง ไม่ลอกเพื่อนเป็นสิ่งที่ควรทำ และนี่คือสิ่งที่จะทำให้เราเป็นรากแก้วเรนเจอร์ที่ดีต่อไปครับ ติดตามชมครั้งหน้าครับสำหรับรากแก้วเรนเจอร์ ตอนคุณครูตัวใหม่ แล้วเจอกันครับ
โอ้โห เรื่องราวดูเป็นปริศนามากเลยค่ะ กล่องใบนั้นของคุณครูเนี่ยจะเป็นอะไร และจะเป็นแบบที่หนูหริ่งคิดไว้ไหมนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ และนี่ก็คือช่วงพิเศษของรากแก้วเรนเจอร์พบกับพี่พลอยแล้วก็หนูพุกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนูพุก ได้ข่าวว่าหนูพุกเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากใช่ไหมคะเนี่ย
นิดหน่อยอะครับ
แต่ว่าได้ข่าวว่าครูจงรักเขาบอกว่าห้ามคนอื่นลอกการบ้านแล้วหนูพุกให้เพื่อนลอกการบ้านทำไมคะ
ก็แบบว่าขี้เกียจมานั่งสอนนะครับ
หนูพุกรู้ไหมคะว่ามันจะมีผลที่ตามมาด้วย
ผลอะไรเหรอครับ ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ผลของการไม่ซื่อสัตย์ยังไงล่ะคะ
เอ๋การไม่ซื่อสัตย์นี่
ใช่แล้วล่ะค่ะ การไม่ซื่อสัตย์นะคะ มันจะมีผลลัพธ์ตามมาเยอะแยะมากมาย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปถามเยาวชนรากแก้วเรนเจอร์กันค่ะ ว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้ และช่วงนี้นะคะเรามาพูดคุยกับเยาวชนรากแก้วเรนเจอร์ค่ะ น้องเชลซี แล้วก็น้องเชลีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาสองสาวเลยเนาะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประถมแล้ว เอ้ยตั้งแต่อนุบาลโอ้คบกันนานมากนะคะ
ค่ะ
ถามก่อนเมื่อกี้เราดูนิทานไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นิทานในเรื่องนี้เนี่ยหนูพุกเนี่ยเขาเป็นเด็กเก่งมากเลย แต่ว่าเขาขี้เกียจสอนการบ้านเพื่อนสุดท้ายให้เพื่อนลอกการบ้าน
ใช่ค่ะ ใช่
ถามเชลซีกับเชลีเลยว่า ถ้าเป็นหนูหนูจะทำยังไงคะ ให้เพื่อนลอกเปล่า
เราควรจะสอนเพื่อนค่ะ
ค่ะ
สอนเพื่อนทำการบ้านดีกว่าเผื่อว่าแบบเพื่อนไปสอบแล้วเพื่อนไม่เข้าใจก็ เพื่อนก็แบบ
ก็จะทำไม่ได
ทำไม่ได้
้
แล้วคิดว่ามันจะมีผลลัพธ์ยังไงถ้าสมมติว่าเราไม่สอนแล้วเราก็ให้เพื่อนลอกการบ้านไปเรื่อยๆจน จบเทอมเลย
ก็เวลาสอบเพื่อนก็จะทำไม่ได้แล้วก็ไม่เข้าใจค่ะ
อืม เชลีอะคะ
ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนเขาก็จะทำไม่ได้ตอนสอบค่ะ
อือฮึแล้วคิดว่าถ้าสมมติว่าหนูพุกเปลี่ยนตัวเองแล้วค่อยๆสอนเพื่อนอย่างเงี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนบ้าง
เพื่อนก็
เพื่อนก็จะหนูว่านะคะเพื่อนเขาก็จะแบบสอบได้เพราะว่า เข้าใจที่หนูพุกสอนแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม แล้วถ้าเพื่อนไม่เข้าใจเลยสอนยังไงก็ไม่เข้าใจอ่ะพวกหนูจะ มีวิธีคุยกับเขายังไงหรือว่าเลิกสอนไปเลย
ก็ทำตัวอย่างให้ดูค่ะแล้วก็
ค่ะ
ให้เขาทำก็ทำไปพร้อมๆกันแล้วค่อยให้เขาลองทำเองดูค่ะ
อืมต้องใจเย็นๆเนาะเพราะว่าบางคนเขาไม่เข้าใจคือเขาก็จะไม่เข้าใจแล้วบางคนคนสอนก็จะหงุดหงิดเพราะฉะนั้นเรามีวิธีการบอกหนูพุกยังไงให้หนูพุกเปลี่ยนใจมาสอนเพื่อน
ใช่ค่ะ
ก็ไปบอกว่า เออเราว่าเธอช่วยสอนการบ้านให้เพื่อนดีกว่าให้เพื่อนลอกนะไม่งั้นเพื่อนก็จะทำไม่เป็น
เพราะว่า ค่ะ
แล้วก็ไม่เข้าใจค่ะ
อืมใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารักเพื่อนเราอยากให้เพื่อนลอกการบ้านแต่ว่าช่วยสอนให้เขามีความเข้าใจแล้วก็แก้โจทย์ปัญหาได้เองเพื่อที่เขาจะได้พัฒนาตัวเองไปด้วยนะคะขอบคุณนะคะ และช่วงต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามธรรมะดีๆจากท่านเจ้าคุณปิยะโสพลกันนะคะกับหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ไปติดตามกันเลยค่ะ
มีคำถามที่น่าสนใจคือ ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองจะทำได้อย่างไร ประการแรกก็คือ 1. จะต้องรู้เวลา ประการที่ 2 รู้หน้าที่ ประการที่ 3 เชื่อฟังผู้ที่เขามอบหมาย เวลาและหน้าที่ แล้วก็ทำตามนั้น หลักการง่ายๆ 2-3 ข้อนี้จะทำให้เรา มีสติดีมีปัญญาดีสามารถที่จะรับผิดชอบการงานต่างๆได้ ถ้าเรา ไม่รู้จักว่าเวลาไหนควรจะทำอะไรหรือมีเวลาแต่ไม่รู้ว่าหน้าที่คืออะไร หรือมีคนบอกให้ทำแต่ไม่ทำ3อย่างเพียงแค่นี้แหละ ก็แสดงว่าเราไม่รู้จัก การพัฒนาตัวเองสติ ไม่มีสตังก็ไม่มาภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเกียรติยศศักดิ์ศรีก็จะหายไป ขอเจริญพร
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะคะแต่ว่าเรายังมีข้อสงสัยกันอีกเยอะเลยค่ะว่ากล่องปริศนาใบนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะถ้าอยากรู้ต้องติดตามในตอนต่อไปค่ะทุกคนสามารถรับชมรายการรากแก้วเรนเจอร์ได้ทาง true4u 24 หรือว่า Facebook YouTube นะคะ search หาคำว่ารากแก้วเรนเจอร์ค่ะตอนนี้พี่พลอยและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะหมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ บ๊ายบาย